วันนี้หน้างานอยู่ที่อำเภอลำลูกกานะครับ จังหวัดปทุมธานีนะครับ
วันนี้เราเดินทางกันมาที่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี เป็นงานติดตั้งถังกรองไฟเบอร์ขนาด ยี่สิบห้า ลิตรจำนวน สอง ถัง ลูกค้าพบปัญหาน้ำมีสีค่อนข้างขุ่น และมีคราบตะกรัน สนิม เหล็ก ซึ่งทำให้สุขภัณฑ์ภายในโรงงานเสียหาย เราจึงติดตั้งถังกรองน้ำใช้ พร้อมทั้งให้คำแนะนำในการดูแลรักษา ให้ถังกรองมีระยะเวลาการใช้งานที่ยาวนาน พร้อมทั้งทดสอบค่าน้ำทั้งก่อนและหลังการติดตั้งครับ
วันนี้ลูกค้าเลือกใช้เป็นถังกรองขนาด ยี่สิบห้า ลิตรจำนวน สอง ใบนะครับ ลักษณะการต่อนะครับ ก็จะจ้ำเข้ามาจากท่อประปานะครับ ทางเส้นซ้ายมือนะครับ จากท่อประปาเข้ามานะครับ ก็ จะมาเข้าปั๊มก่อนนะครับ พอผ่านจากตัวปั๊มนะครับ ซึ่งดูดเข้ามาแล้วจะมาอัดเข้าถังกรองนะครับจำนวน สอง ใบ ถังแรกก็จะจุสารกรองคาร์บอนนะครับ ผสมแมงกานีสนะครับ ส่วนถังที่สองจะเป็นสารกรองเรซินนะครับ จากถังที่สองนะครับ ก็จะมากรองเก็บไว้ที่ถังเก็บน้ำนะครับ ขนาด สองพัน ลิตรนะครับจำนวน หนึ่ง ถังนะครับ จากตัวถังกรองน้ำนะครับ ก็จะ เข้าที่ตัวปั๊มนะครับ เพื่อจ่าย เข้าระบบภายในโรงงานนะครับ
สามารถติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นใหม่ๆจากทาง PremiumDrinks ได้หลากหลายช่องทาง ทั้ง Facebook บริษัท PremiumDrinks จำกัด และรับชมคลิปงานติดตั้งต่างๆ ได้ทาง Channel YouTube PremiumDrinks
สั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้ที่ Shopee และ พรีเมียมดริงก์สโตร์ ดอท คอม ช็อปเลย